สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดฝันคืออะไรขอไพ่บอกทีนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดฝันนะคะ สิ่งนั้นคืออะไร ขอไพ่บอกที เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน ควีนถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุน ตุล กุม เดอะมูน นะคะ พลังงานของคนราศีมีน The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก สิบไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู คิงถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ เป็นคนที่เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งใจอดทนพยายามเด็ดขาด แล้วก็มีความยุติธรรมมากๆ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรนะคะ คิดทบทวนนะคะ แล้วก็กลั่นกรองอย่างดีมากๆ ภายในใจนะคะ มีความกลัว มีความคิดมากนะคะ แต่หากว่าตัดสินใจทำอะไรแล้ว จะทำจนสุด จะทำให้ดีที่สุด จะทำอย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ มีทั้งความกลัว มีทั้งความกล้าในหัวใจ แต่หากว่าตัดสินใจที่จะทำอะไรแล้ว ก็จะไปจนสุดนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดฝันคืออะไรนะคะ ความมั่นคงนะคะ ความหนักแน่น การเงินด้วยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุด สิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวคุณมากที่สุด หรืออาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับหัวใจของคุณ เป้าหมายของคุณนะคะ เพื่อนฝูงกัลยาณมิตร การเฉลิมฉลอง การพบหน้า การพบเจอนะคะ การตกหลุมรัก หรืออาจจะหมายถึงสถานการณ์ดีๆนะคะ หัวใจที่อบอุ่นก็ได้ การชนะปัญหาฝ่าฟันอุปสรรค การประสบความสำเร็จ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดฝันคือความสำเร็จ คือความมั่นคง อาจจะเป็นหน้าที่การงานด้วยก็ได้นะคะ พลังงานของควีนถือเหรียญ คือความมั่นคงเกี่ยวกับการเงิน สามารถดูแลตัวเองได้ มีความสุขกับตัวเองนะคะ มีความเพอร์เฟกต์ในตัวเอง มีรสนิยมที่ค่อนข้างดีพอสมควร ก็คือนอกจากจะมีเงินจ่ายสำหรับสิ่งที่เป็นรายจ่ายประจำแล้ว คุณยังคงสามารถ จับจ่ายใช้สอยในสิ่งอื่นที่คุณต้องการ สามารถฟุ่มเฟือยได้นั่นเองก็คือการเงินไม่ติดขัดนับจากนี้ คุณสามารถจะทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ ได้พบเจอเพื่อนฝูง ได้พบปะเพื่อนฝูง หรืออาจจะมีการเฉลิมฉลอง มีงานปาร์ตี้นะคะ มีความสุข ได้พบเจอผู้คนนะคะ หัวใจอิ่มเอม ไม่โดดเดี่ยว ไม่เหงา แล้วก็การประสบความสำเร็จในบางสิ่งบางอย่างที่คุณตั้งใจทำ ที่คุณทำมาก่อนหน้านี้นั่นเอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับหน้าที่การงานความมั่นคงในชีวิตของคุณก็ได้ สิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณรอคอย การประสบความสำเร็จ หลังจากที่ประสบความสำเร็จก็อาจจะมีงานปาร์ตี้งานเฉลิมฉลองได้พบเจอคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดคนที่หวังดีกับคุณคนที่คอย support คุณนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับสิ่งนี้อีกนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ความหวัง ความฝัน พลังงานของสายมูเตลู สิ่งที่คุณขอพรไว้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณก็ได้นะคะ พลังงานของ The Hierophant เป็นนักบวชนักบุญ ศาสนานะคะ เหมือนกับทำดีได้ดีด้วย หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่คุณขอพรไว้ก่อนหน้านี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางนำพาให้พรของคุณสมหวังนั่นเองนะคะ หากว่าเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เป็นสิ่งที่คุณมองไม่เห็น แต่ว่าเป็นสิ่งที่คุณสามารถรับรู้ได้ภายใต้จิตสำนึกของคุณ ซิกเซนส์ของคุณนั่นเองนะคะ แปดดาบนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีความทุกข์ความเครียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้นะคะ เป็นเรื่องที่อยู่ในใจคุณมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้พอสมควร แล้วก็คุณรอคอยเรื่องนี้มาสักพักแล้วนะคะ อยู่ในความคาดหวังของคุณ อยู่ในความรอคอยของคุณ แต่ว่าคุณยังเอื้อมไม่ถึงก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ The World นะคะ ความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จนะคะ แต่กว่าจะมาเป็น The World ได้ ต้องผ่านทั้งความผิดหวัง ความเสียใจ ความพยายามนะคะ ผ่านทุกเรื่องราวมาจนกว่าจะประสบความสำเร็จ อาจจะไม่ได้มาโดยง่ายนัก แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะต้องได้รับสิ่งนั้นแล้ว เพราะว่าสิ่งนั้นสมควรที่จะเป็นของคุณ คุณตั้งใจ คุณพยายาม คุณทำอย่างเต็มที่ ผลลัพธ์นั้นก็คือสิ่งตอบแทนที่จะเข้ามาหาคุณแบบไม่คาดฝันนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับหน้าที่การงานการเงินความมั่นคงในชีวิตนะคะ เป็นสิ่งที่คุณขอพรไว้ คุณไปที่ไหนคุณก็ขอพรในเรื่องนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะนำพาพรนี้ความสมหวังนี้มาให้กับคุณนั่นเอง ทั้งทุ่มเท ทั้งพยายาม ทั้งขอพรนะคะ คุณกำลังจะสมหวัง แล้วก็หลังจากที่มีการสมหวังอาจจะมีปาร์ตี้เล็กๆ มีการเฉลิมฉลองเล็กๆ ได้พบเจอกับคนที่คุณรัก คนที่รักคุณด้วยนั่นเองนะคะ